หาอะไรวะแก มีคนรื้อกระเป๋าฉันอะ ฝีมือแกใช่ไหมกบก็เรียกแม่มาดิทำไมฮะ เป็นเบี้ยก็ยอมรับดิว่าเป็นเบี้ยก็ไม่ใช่เป็นเองว่าให้ทำไงวะ
คุณยอมรับมาเถอะว่าลูกคุณน่ะผิดปกติ หลักฐานก็มีให้เห็นอยู่
ทำไมช่วงนี้ถึงขยันสร้างปัญหาให้แม่มากมายขนาดนี้
จะเอายังไงบอกมาเลย
ทำไมไม่พูดสิ ดาว หยุดเดี๋ยวนี้ดาว ฉันแค่อยากจะเลี้ยงเขาเป็นเด็กดี ได้อะไรดีๆยิ่งกว่าตอนที่พ่อแม่ฉันเคยให้ฉันอีก ทำไมมันเหมือนผิดไปหมดเลย
เราจะลืมคิดไปว่าลูกเราโตขึ้นทุกวันนะที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราฟังเขาน้อยไปนะ
ดาวยังไม่นอนนะลูก
มาหวัดดี เดี๋ยวหวัดดี ออยไม่รู้จะทำยังไงอะพี่วันออยโกหกเพื่อนอะ
น้องออยก็บอกความจริงเขาไปได้ไหมคะ
ออยไม่กล้า ทุกวันนี้มีใครเกลียดออยมันก็ไม่รู้อะ
เริ่มไม่แน่ใจแล้วอะว่าเขามีอะไรกันขนาดไหน
แล้วแกเคยตี friendship พี่ต้ากับพี่เต้ยยังวะ อืม กุ๊กกิ๊กเหมือนกันนะ
พี่ต้ากับพี่เต้ยเคยชอบกันเหรอ
คือเรากับเต้ยอ่ะไม่ได้เคยชอบกันหรอกแต่เราอ่ะชอบเต้ยอยู่ฝ่ายเดียว
เวลาที่ปังเห็นพี่เต้ยมองพี่ต้ามันดูเหมือนมีอะไรอะ
คือเราไปไล่ย้อนดูในเฟซพี่เต้ยมาแล้วก็มาประกอบกันเจอเรื่องเนี้ย
งั้นแสดงว่าเตตัสเนี้ย พี่ต้าก็ตั้งให้พี่เต้ยดิวะ
อ่ะของโปรดจะได้หายหงุดหงิดเรามีบัตรรถไอติมแถวโรงเรียนอยู่อะ
เฮ้ยเอาดิ
งั้นพรุ่งนี้ไปกินไอติมกัน
คือเราลืมอ่ะออยคงไปไม่ได้แล้วอ่ะไปก่อนนะออย
ถ้าพี่วันชอบคนคนหนึ่ง พี่วันจะทำยังไงอะคะ
ตอนที่แฟนพี่วันเขามาจีบพี่อะนะคะ เขาอยู่ที่เพชรบุรี ก็เลยได้แต่คุยโทรศัพท์กันอย่างเดียวจนมาถึงตอนที่พี่ขอกลับบ้านช่วงสงกรานต์อะ เขาก็รีบมาขอพี่ไปเที่ยวเลย น้องออยรู้ไหมคะว่าแค่วันเดียวเองนะ เรามองเขาเปลี่ยนไปเลยอะเราจะเห็นเลยนะ ว่าตาเขาเวลามองเราอะ เขามองเราแบบไหนเขาตื่นเต้นไหมมันเห็นหมดเลยอะค่ะ น้องออยไม่ลองไปเจอเขาดูล่ะคะ
คือสไปซ์อยู่ๆก็ติดธุระที่บ้านก็เลยมาไม่ได้แล้วอะสไปซ์ฝากมาบอกว่าให้เราเลี้ยงไอติมก๊อฟเป็นการขอโทษอะ
ออย เราจะไม่โกรธเท่าไหร่นะถ้าออยพูดกับเราตรงๆอ่ะ
วันนั้นออยไปกินไอติมกับเพื่อนที่โรงเรียนเก่าอะค่ะ
เขาชื่ออะไรอ่ะออยเรียกเขามาหน่อยได้ไหมอ่ะ
ออยคุยกับก๊อฟเมื่อเช้าเหมือนเขาจะไม่ว่าง
ที่เขาบอกออยว่าไม่ว่างอ่ะอาจจะเป็นเพราะเขานัดกับเราเนี่ยแหละ
ออยขอโทษค่ะ
ออยทำแบบนี้ไปต้องการอะไรกันแน่หรอ
ก็พี่สไปน่ารักอะ ใครๆก็อยากคุยด้วย
เป็นออยแล้วมันไม่ดีตรงไหนหรอ ออยไม่มีคนคุยด้วยหรอออยไม่มีเพื่อนคบหรือไง
ถ้าออยโกหกตั้งแต่เริ่มคุยกันอะ ยังไงมันก็ไม่ work หรอก
ถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย ก๊อฟจะคุยกับเราแบบนี้เหรอ
เลิกเถอะนะ ปิด account ปลอมนั่นไป
ค่ะ
วันนี้ล้างจานเองนะออย พ่อพี่วันเขาเพิ่งเสียเมื่อเช้านี้ เขาขอลาออกไปอยู่กับแม่เขาแล้วนะ